สวัสดีจ้าพี่น้อง แม่พรรณีขึ้นมาหาผักขิกค่ะ ผักสลิด ผักสลิดค่ะ มันขึ้นอยู่เทิงต้นกุมต้นโดกต้นกระโดนน้ำนะคะ หันหน่วยหนึ่ง หน่วยหนึ่ง แต่ว่าต้องได้ไปหาไม้มาสอย นะคะพี่น้อง เมื่อนั่นพ่อตาขึ้นให้ ได้หลายค่ะได้หลาย แต่บ่ได้ถ่ายคลิปให้เบิ่ง วันนี้แม่พรรณีก็เลยมาเบิ่งอีกว่ามันยังเหลืออีกบ่ ผักสลิดค่ะเอื้อนเพื่อนบ้านเขาก็เอื้อนผักชิกค่ะ ผักชิกค่ะ ขจรเพื่อนก็เอื้อนค่ะผักขจรเพื่อนก็เอื้อน เชียบักใหญ่เลยค่ะ แม่นเชียเขาหมดแล้วนะ ได้ไปหาไม้มา สวยมาต่อยเอาละ แต่หัวปีบ่ทันเป็นหน่วยเด้นะพี่น้องแต่หัวปีบ่ทันมีหน่วย เป็นดอกบ่หลายค่ะสุปีนะแม่พรรณีเป็นกินดอกโอ้ยตั้งแต่หัวปีพุ่นนะ กินดอกจนว่าอิ่มเป็นหน่วยกระดกแต่ปีนี้ผิดสังเกตแต่ต้นปี แต่ต้นปีหัวปีบ่มีดอก มาระยะหลังมานี่จังค่อยมีดอกค่ะ มีดอกก็มาเริ่มมีหน่วย ปีกายนี้ได้ตั้งหลายค่ะ ได้หลายปีกายเนี่ยได้หลาย เชียเขา เชียเชียผักขิก เชื้อสลิด เชื้อใหญ่ใหญ่ ปลูกได้สามปีค่ะสามปีสี่ปีนี่แหละค่ะ ตั้งแต่ปลูกมาเนาะค่ะเนาะ เป็นหน่วยไว้เป็นดอกไว้ค่ะเพื่อนเพาะ เพื่อนเพาะมาขายแม่พรรณีก็เลยซื้อเพื่อน สามสามต้นร้อยสามถุงร้อย ถุงหนึ่งก็จะมีประมาณสองต้น แม่พรรณีบ่เห็นหงได้นี่ มันบ่เห็น ใบไม้มันหลายแล้วก็เลยบัง ค่ะ ต้องต้องสังเกตเบิ่งดีๆ ก็ต้องปลูกให้เขามีแนวขึ้นแหละเนาะค่ะเนาะเอาค่าถ้าจะเอาข้างเฮ็ดกะ ย่านมันบ่ทนน่ะค่ะย่านมันพังย่านมันหยังไป ย่านพังย่านหยัง ก็เลยให้ขึ้นต้นไม้จังซี่ถาวรกว่า ขึ้นต้นโดกขึ้นต้นกุ้ม ให้เขาได้พักพิงให้เขาได้ขึ้นได้หยัง พูนนะคะที่อยู่ทั้งพุ่น เชียน่ะมีแต่เชียใหญ่ๆ ได้กินคุ้มค่าอยู่ดอกค่ะได้กินโดน ได้กินนานค่ะก็คือผักอันนี้ล่ะ แล้วเราก็บ่ได้ปลูกยากปลูกแค้นอันใด โอ้ยจักว่าเสียงตัดต้นไม้ต้นไรอันใดดอกแกแม่นหนวกหู <coughs> นี่ก็องุ่นองุ่น องุ่น ค่ะ มดเจาะแมงเจาะค่ะก็เลยต้องเฮ็ดแบบนี้ไว้ นะคะ ตัดใบมันออกเรื่อยค่ะ ตัดใบออกเรื่อยใบองุ่นนะตัดใบเขาออกเรื่อย ถ้าบ่ตัดมันบ่เป็นหน่วย เลยตัดแต่ง ตัดใบ ใบใดที่แก่เราก็เหลืองก็ตัดออกพุ่นนะคะ กำลังเป็นดอกเต็มพุ่นนะ พุ่นนะคะโอ้โหสะอ่อนปื๊ดพอดอกองุ่นอย่างมาดกหลายแท้เนี่ย เนาะ ป๊าดระเบิงองุ่นเป็นดอกด้วยค่ะพี่น้อง โอ้พุ่นนะองุ่นได้ผลอยู่ค่ะองุ่นนะ องุ่นได้ผลได้ผลแท้แน่นอนเลย ก็คือปลาค่ะปลานี่บ่ได้ผล ปลาหอยกุ้งบ่ได้ผลป๊าดเพิ่งเห็นดอก ปื๊ด โอ้ พุ่นนะคะพี่น้องระเบิงดู มันก็บ่ทันได้เป็นหน่วยเขาก็บ่ทันห่อหลามันก็เป็นแค่ดอกค่ะบ่มีแมงบ่มีหยังกัดเขาก็บ่ห่อ นี่มันก็มีแมงมีหยังซื่อๆเขาได้ห่อเนี่ยก็ได้ โอ้ยดกบักอย่างคัก อ้าวก็เลียวเห็นอยู่เด้ล่ะ ค่ะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเด้อค่ะ ที่ติดตามชม ช่องแม่พรรณีพาชม ลองดูค่ะพี่น้องดอกเพิ่นไหม พูดนะ โอ้ ขอบคุณหลายๆ สุขภาพแข็งแรง เฮงๆรวยๆปังๆทุกคนทุกช่องเด้อจ้ะ สวัสดีจ้า